ถ้าออกมาตรงที่ว่าอัน มันปั่นง่ายๆค่ะที่มันเป็นพื้นซีเมนต์นะคะ ด้านหลังของอาคารนี่มันจะมีพื้นที่ว่างอยู่ นิดหน่อยปั่นเหล็กอยู่ตรงนี้มันจะม่วนกว่า ตรงนี้จะเป็นอันที่ทิ้งขยะอะค่ะ ทิ้งขยะแยกขยะแยกอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า ก็จะมีแก้วแก้วใสขวด ขวดแก้วใสขวดแก้วทึบกับกระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่าเป็นกล้องลังเป็นโฟมเสียงเขาจะแยกกันค่ะ ระวังลูกเฮ้ยระวังระวังรถมา ก็อิน ก็อินนี่ ปุ๊บ อู้ ปุ๊บ รอด้วยรถมารถมา มันจะรู้ฤทธิ์ไหมภูมิถ้าภูมิได้ปั่นอย่างเงี้ยลูก เพชรเอาให้พี่ภูมิทีนี้ให้พี่ภูมิหัด ให้พี่ภูมิแทนนั่นนี่
Bilen kommer!
สวยงะ เลี้ยว
Hej mamma!
เฮ้ย ภูมิจัดการเลยทีนี้เพชรให้พี่ภูมิ ไม่ไปตรงโน้นเออเลี้ยวมา ล้ม <laughs> ล้มแล้วรีบลุกลูก ลูกผู้ชายล้มได้ไม่นาน ร่าภูมิร่า เอาปั๊บลุกขึ้นลูก ขาติดใช่ไหมอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไรขาติดบ้าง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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าขยับอย่าขยับเออ ค่อยๆเอาออกอย่างนั้นลูกอย่างงัดนะเดี๋ยวขาหักนะ เออเอาขึ้นทีนี้ ครูนั่นมันสิได้บ่น้อให้สอนไอ้ปั่นจักรยานนี่สิได้บ่น้อนั่งเพซีนี่ มามาลูกมา ปั่นตรงมาปั๊บอย่าไปสกัดเส้นทางพี่ภูมิลูก ไปโน่นเลยปั๊บมา อ๋ออ๋อ มาลูกมา Titta อย่าอย่ามองตะมองมองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้า Bra bra เก่งลูกเก่ง เห็นไหมอ๋อเก่งเก่ง มา นั่นเก่งแล้วลูกเก่งแล้ว ใกล้ละ nästan nästan ไปตรงไปตรงโน้นเลย ไปเรื่อยๆเลย
Okej, jag råkade kolla så jag svänger mig.
มันยังแข็งโตอยู่ผู้มีอาการเกร็งอยู่ <laughs>
Kom igen! Alltså du är så tjock!
เออ เออเห็นไหมเก่งมาหาแม่ทีนี้ พวมพยายามปั่นมาหามามา ปั่นมาหาแม่เร็วๆ เอาแล้วเที่ยวลมดีแต่เพื่อนนี่ฮะ เท้างัด ปั๊บอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรื่องขาอย่าเพิ่งลูก เท้าหนูติดอยู่อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งให้แม่ขยับให้ ให้แม่ขยับให้ อย่าเพิ่ง อย่างงัด เออเออเก่งแล้วเอาเลี้ยวมาทีนี้เลี้ยวมา <laughs> เอออีอ้วนเอ้ยอีอ้วนเอ้ยอีอ้วน Ett, två, tre.
Tillbaka!
ตามปุ๊บปั๊บไปปั่นปั่นอย่าหยุดพุ่มปั่นไวๆ ผู้ชาย มาหาแม่ทีนี้มาคำที่มาม่าดอ พวมคำที่มาม่าเนี่ย Bra!
Fötterna bakåt! Flygplanet Eldidioten. Okej nu. Så här. Eldidioten. På startbanan. Så här. Och. Och. Och.
Flytta! Flytta! Flyttar du själv?
Blixten! Ja, idioten ramlade!
Okej, jag ramlade.
Fortsätt, fortsätt.
Okej. Åh, jag vill faktiskt gilla att åka cykla nu. Och så det här är den enda platsen.
Nej!
Åh, jag håller på att läsa lite trappa. Nej, ta det där.
Nej, det var en sån här king. Det var en king.
Två, tre. การแข่งกันนะคะ <laughs> เอาแล้ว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  อีกุ้งแหงแงไปขวางทางเขาเอาแล้วแล้วเอาปุ๊บปั๊บชนะแล้วงานนี้ไอเฮียนไปรอดแล้ว <laughs> ปุ๊บปั๊บชนะโย่ปั่นไปให้สุดปั่นไปให้สุด ไปให้สุดไปให้สุดทาง
Alexis, du ska inte dit. Du måste köra en gång till. Kör längre.
แข่งกันละไอ้อ้วนก็ไอ้เฮียน
Okej, ska vi gå tillbaka?
<laughs>